สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องแก้วค่ะ สองพันยี่สิบ นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเดินแข่งกับ
คุณ
เฟย่า
น้องอะไรคะน้องเฟย่าวิ่งแข่งกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เอาวิ่งแข่งกันอ่ะน้องเฟย่ามันโชว์กล้องหน่อยเร็ว อ่าเดี๋ยววิ่งแข่งกันนะเดี๋ยวพ่อจะเป็นกรรมการให้ อ่าเร็วเตรียมเตรียมความพร้อมก่อนเดี๋ยวพ่อจะบอกเฟเฟย่ายืนตรงนี้ยืนยืนเดี๋ยวขาอย่าเพิ่งวิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง อ่าเดี๋ยวพ่อไปรอตรงนู้นนะอยู่ตรงเส้นเดียวกันนะ พ่อขี่ จักรยานไปก่อน อย่าเดี๋ยวพ่อบอกนะคนละเส้นนะคนละฝั่งนะ เอานะ อ่าเตรียมนักกีฬาพร้อมเตรียมตัวระวังวิ่ง โอ้โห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  โอ้เฟย่าชนะไปเขาวิ่งกลับด้วย <laughs> วิ่งกลับด้วย เฟย่าวิ่งไปแล้วครับ โอ้หยุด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  อ๋อเอาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ โอ้โหหมดแล้วครับเด็กๆหมดแรงแล้วครับเหนื่อยไหมคะ พอไปดูเฟย่าก่อนเฟย่าเหนื่อยไหมลูก
และเราและตอนนี้จะมาเดินตรงนี้กันนะคะ
โอเค
เดินแข่งกัน
อ๋อเดินเลย ไปแล้วเด็กๆเดินกันไปแล้วเดินกันไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว โอเค นักกีฬาเตรียมตัวระวังวิ่ง โอ้โห เอาวิ่งกลับวิ่งกลับไป
หนูวันนี้นะคะหนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูหนูขอปิดคลิปและไปคลิป ไปดูคลิปไปทุกคน
จะลงคลิปใหม่ทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย